อาทิตย์นะคะจะมีกิจกรรมการเวิร์กช็อปนะคะปั้นดินค่ะ
ตัวนี้นะคะก็จะเป็นโซนอีก ด้านในเนาะฝั่งนี้ก็จะ
ครับ
นะคะช่วงเวลา
เป็นเสน่ห์จันทร์ฝั่งนี้เป็นไม้
ตั้งแต่
มงคลต่างๆนะคะน้องเจมา
11 นาฬิกาถึง 12
ครับผม
แนะนำนิดนึงค่ะว่ามีอะไรบ้างเนี่ย
นาฬิกาค่ะก็คือ 1 ชั่วโมงเต็มนะคะแล้วก็รอบที่ 2 คือ 13นาฬิกา 30 นาทีเป็นต้นไปนะคะเฉพาะ
ก็ทางร้านครับ ตอนนี้ก็จะมีพวก ไม้ครับราคาตั้งแต่ 20 บาทขึ้นไปครับ แ
20 บาท
วันเสาร์แล้ว
ล้ว
ขึ้นไป
ก็วันอาทิตย์ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้ง
ก็โซน 50 บาทครับ
ฟอร์ม 50 บาทก็จะเป็นไม้แดด
สิ้นนะคะจะได้มาดูวิธีการ
ไม้แดดใช่
ต่างๆ
ปั้นดินเผา
ครับ เป็น
นะคะ
แบบง่ายๆซึ่งเอาจริงๆนะเหมือน
ไม้พวกชื่อมงคลนะครับไม้ประดับจัด
เออ
ว่าจะง่ายนะคะแต่เวลาเรา
สวนได้วางไว้หน้าบ้านได้ครับ
โอเคนะคะสาลิกาลิ้นทองนะคะ
ทำแต่จริงๆยาก มากๆจะต้องใช้
ใช่ครับ
แล้วก็อันนี้
ฝีมือต้องใช้สมาธิ
ต้นนี้ชื่อสามกษัตริย์ครับ
สามกษัตริย์นะคะ
นะคะกว่าจะมาเป็น
ต้นเขาสวยครับอันนี้
สวยนะ
แต่ละชิ้นงานไม่ใช่
ต้นละ 50
อัน
เรื่องง่ายดัง
บาทใช่ไหม
ใช่ครับ
นั้นแล้วค่ะ
นี่ต้นละ
ต้นนี้
พรุ่ง
50 บาท
คือ
นี้นะคะวันเสาร์วันอาทิตย์เนาะพรุ่งนี้วันศุกร์นะคะ
เวลาเขามีงานมงคลนะครับ พวกงานแต่งงานทำบุญขึ้น
อ๋อ
เสาร์แล้วก็อาทิตย์เนี่ยเดี๋ยวมาเจอกันได้ในการเวิร์ก
บ้านใหม่เขาจะไปลองพาน ใช่
ใช่
ช็อป
ครับ
ใช่
นะคะคือเสาร์อาทิตย์เตรียมตัวเลยว่าไม่ต้องไปที่ไหนนอกจากมางานนี้โดยเฉพาะเลยค่ะนะคะชวน
เขามงคลครับตัวนี้แล้วเขาจะมีความเชื่อว่าถ้าสมมติ บ้านใดแต่งงานแล้วบ้านนั้นไม่มีถ้าสมมติเป็นบ้านผมเอาไปฝากเลยเผื่อ
อ่าอ่า
รักค่ะชวน
นี้ก็
อ่า
คนในครอบครัวมาในงานนี้นะคะ
จะเหมือนแบบจะได้มีงานมงคลต่อมี
อ๋
จะได้รับทั้งความ
งานแต่งมีงานอะไรเงี้ยครับ
อ
รู้แล้วก็กลิ่นอายบรรยากาศธรรมชาตินะคะ
ที่ไปที่มาของไม้มงคลนะคะอันนี้สามกษัตริย์
ใช่ครับ
สดใสสดใส
เนาะ
ครับผม
แล้วก็ยังมีคาเฟ่ชื่อ
นี่นะคะอันนี้น่ารักจังต้นอะไร
ต้น
ดังนะคะ
คะเนี่ย
น้องชื่อมะยมด่างครับ
หลายๆท่านเดินผ่านก็ได้กลิ่นหอมกาแฟ
อุ๊ยน่ารักอ่ะ
แต่ไม่แน่ใจว่าเป็นมะยมที่กินได้หรือเปล่า
คั่วหอมๆเลยค่ะนะคะเสิร์ฟกันแบบช่วง
หรือเป็นมะยมประดับครับตัวนี้
น่ารักอันนี้นะคะกระถางละ 50ใช่ไหม
เย็น จริงๆเสิร์ฟกันตั้งแต่ช่วงเช้าแต่ว่าตอน
ใช่ครับผม
ถังละ 50 บาทนะคะเจส่งออนไลน์ทุกรายการแหละเนาะ
นี้ตอนเย็นแล้วนะคะท่านไหนอยากจะ ทานกาแฟ
ใช่ครับ
สามารถดูที่โพสต์ของเพจไม้จิ๋วบ้านๆได้นะคะ
ค่ะนะคะสบายๆหรืออาจจะเป็นเครื่องดื่มนะคะอย่าง
ครับผม
นี่นะคะอันนี้ก็
เช่นแบบ เมนูที่เป็นแบบ
50 บาท
โกศล
โกศลใช่ครับ
โกศล 50 บาทนะคะ
นะคะหรือว่าจะเป็นเมนู
ครับผม
แล้วก็ฤาษี
หวานๆนะคะเสิร์ฟ
ฤาษีผสมครับ
ผสมด้วยเนาะ
กันในช่วงบ่ายๆกันแบบนี้นะคะก็สามารถที่จะมา
จะเป็นด้านบนเลยค่ะต้นไม้สาย
ครับ
นั่งรับประทานกัน
มู
ใช่ครับต้นไม้
ได้
ต้นไม้
สาย
นะคะบริเวณด้าน
สายมู
มู
หน้าเวทีค่ะ
มีอะไรบ้างเอ่ย
อันนี้จะเป็นกระเบนครับ
นะคะแล้วก็ส่งท้ายความ
EP
กระเบน
พิเศษค่ะในวัน
กระเบนเออเป็นไม่ใช่ EP ครับ เป็นอะโลคาเซียกระเบนครับ
เสาร์แล้วก็วันอาทิตย์ค่ะ 2วัน
อ๋อโอเคครับ
เดี๋ยวโตขึ้นฟอร์มเขาจะใหญ่ครับจะเป็น
สุดท้ายเราจะมีกิจกรรม
รูปเหมือนรูปกระเบนแล้ว
สำหรับ
โอเค
ครับผมแล้วก็จะ
คนอยากได้
นะ
มีเป็น
ไม้ rare item นะคะไม่ว่าจะเป็น
นี่ค่ะ สายมูของแท้
นาคราชดำ
นาคราชดำ
นะคะหรือจะเป็น
หรือนาคราช
นะคะ
ไม้ด่าง
ประธานพรครับ
ไม้ rare item นะคะ
ราคาเท่าไหร่ครับน้องเจ
กระถางนี้ 299 บาทครับ
ราคาสุดพิเศษค่ะเฉพาะวันเสาร์แล้วก็
299 บาทนะ
ครับ
วัน
คะ
แล้วก็จะมีเป็นอีกไซส์หนึ่งครับ
อาทิตย์นั่นเองนะคะติดตามกันได้
อีก
อันนี้
สินค้างา
ฟอร์มกำลังสวยเหมือนกันเลยครับ
ทองนะคะพี่ๆแต่ละท่านเนี่ยก็ไม่อยากจะขนต้นไม้
อันนี้ก็ 499 บาท
ครับผม
กลับนะคะดังนั้นแล้ว
นะคะ
ไซส์ใหญ่ตัวนี้ครับจะ
ถ้าเกิดใครสนใจก็สามารถแวะกันมาได้
699 บาทครับ
199 นะคะ
รอบที่แล้วค้างไว้
ครับผม
โอเค
ไม่ได้ไปร้าน Sunday I Bake เดี๋ยว
นี่นะคะ ส่ง
ครับผม
ต้องไปอ่ะตอนนี้ขอ
ออนไลน์ทุกกระถางค่ะติดต่อน้องเจได้
ครับผม
ระยะ
เลย
แล้วก็จะเป็นตัวนี้เป็น
นี้ก่อน
White Prince ครับ
อ่ะ
White Princess
ตอนนี้เดี๋ยวเรา
White Princess ตัวนี้
นะคะ
แจกนะคะ
ลายดีและลายสวยครับ
ลายดีมาก
ลูกค้าท่านไหนค่ะวันนี้นะคะมา
ฮาร์ปแบบ
นี่
ดีมากครับ
ภายใน
ตัวนี้ให้ราคารวมส่งไปเลยครับ
เดอะมอลล์โคราช เอาง่ายๆว่า
ค่ะ
ครับผม
ตอนนี้
1,490 บาทนะคะ
ใช่ครับ
อยู่ในงานกำลังจะซื้อสินค้า
เบอร์มาร์คอันนี้ compact ไหมเอ่ย
อยู่ด้านหน้าร้านจะซื้อ
ตัวนี้เป็น ตัว compact ครับใช่ครับ
compact ไหม compact ไหม
เครื่องดื่มหรือจะซื้อเบเกอรี่
Burple Mark compact ครับลายดีมากเลยครับ
คนไหนมีโทรศัพท์มือถือ
ตัวนี้ไม่มีหลุดเลย ไม่มีหลุดเขียวเลย
ถ่ายรูปได้
จริงจริงจริง290นะคะ
แจกคูปอง
ใช่ครับ
เป็นแบบ compact ด้วยนะคะ
มูลค่า 100บาทค่ะนะคะดีไหมคะ
เบอร์มาร์กนั่นเอง
ครับผม
แล้วก็ Pink Princess เนาะ
พี่จ๋า มีโทรศัพท์มือถือถ่ายรูปได้
Pink Princess ใช่ครับแล้วก็ตัวนี้ค่อนข้าง
2909นี่
นะคะ
สวยเหมือนจะติด
นะคะ
ถ่ายรูปในงาน
marble เล็กๆน้อยๆมาแล้วด้วยครับ
ไหนดูเอ่ย
อัปโหลดลงโซเชียล
เนี่ยครับ
มีด้วยมีด้วย
ค่ะจะได้ รับนะคะคูปองมูลค่า
อันนี้นะราคาเดียวกันไหมเอ่ย
ใช่ครับ 290 บาท
100 บาท
290 นะคะมีสอง
เช่นกันครับ
ค่ะมีไหมคะ
กระถางนะคะ
ใช่ครับ
ใครรับก็ capture วงโทรหาน้องด้วยจ้า
มีท่านไหนถ่ายรูป แล้วก็เช็คอินในงานนี้
ครับผม
อ่ะเบอร์แล้วก็
นะคะรับคูปองมูลค่า
อ่า
100
มิว
Milk Confetti ครับ
บาทค่ะ 100
มิว
ตัวนี้
บาทเอาทำไม
นะคะ
ตัวนี้เป็นไม้ยอดด้วยครับ
100 บาทเอามาซื้อสินค้าใน
นี่ค่ะมิวเขา
ลายสวยลายดีเลยครับ
งานนี้ล่ะค่ะนะคะมีท่านไหน
ราคาเท่าไหร่คะเนี่ย
170 บาทครับ
มี
170 ราคา
โทรศัพท์มือถือ
ใช่ครับผม
ดีมากเลย
สามารถถ่ายรูปได้มีไหมคะ
นะ
ครับ
ซันโตโซมาเท่าไหร่
มีไหม
ซัน
คะเนี่ย
เอ่ย
โตโซมา250 บาทครับ
มีท่านไหนมี
250 บาทต้น
มีหน่อใหม่ขึ้น
โทรศัพท์มือถือ
ใหญ่เลยนะคะ
มาอีก
สามารถถ่ายรูปได้มีไหมคะ
2 หน่อ3 หน่อครับ
เออ
ฟอร์ม
ยกมือเลย
นี่ต้นใหญ่เลย
สวยครับ
ค่ะโอเคมาได้
นะคะนี่
ครับ
โอเคค่ะซันโตโซมาเนาะ
เลย นะคะรับคูปองมูลค่า 100 บาทได้
ครับต่อไปครับแนะนำ
ก็เด
กับลูกค้านะ
ตัวนี้ครับ Golden Flame ครับ
กับลูกค้าจริงๆมาซื้อสินค้า
Golden Flame นะคะนี่
นี่ครับ
มาในงานนะคะเราจะ
ค่ะ
สวยเลยครับ
ได้ให้ลูกค้าเอาไปใช้
มันใหญ่มากส่ง
ใช่ครับ
ในงานเนาะมี
ยังไงล่ะคุณ
ส่งได้ครับ
ลูกค้า
ส่งได้ใช่ไหม
อันนี้ต้องส่งตะกร้าเลยครับ
ท่านไหนไหม ที่มีโทรศัพท์มือถือ
สามารถใช่ไหมส่งได้
ใช่ครับ
สามารถถ่ายรูปได้
ครับผมส่งได้ครับพี่
นะคะ
ส่งได้เลยครับ
ง่ายๆเลยค่ะถ่าย รูปในงานแล้วก็
Golden Flame นะคะ 390 บาท
ครับ
อัปโหลดลงโซเชียลค่ะติดแฮชแท็กคำว่า
เนาะ
The Mall Korat Home and Garden Fair
นี่นะคะ จะเป็นฝั่ง นี้ ฝั่งด้านในเขานะคะก็จะมีไม้มงคลหลากหลายมากเลยนะคะ
ให้อีก กี่ท่านดี ให้ทีมงานเราถ่ายรูปให้ได้นะ
ใช่ครับ
จะเป็นกุ้งนะคะ
ตัวนี้เป็น Ghost Mint ครับ
แจกกันไหมสี่ท่านนะคะแจก 100
Ghost Mint ติด
โกดเท่าไหร่
บาท
ด่างครับ
เนี่ย
100 บาทเอาไปซื้อสินค้าในงานได้เลยหลากหลาย
790 บาทครับ
790
นี่ตรงนี้เขาติดด่างมาครับ
จริง
เขาจะสีสวยครับแต่ถ้าจะอยากเลี้ยงให้แบบเขาเป็นสี mint mint ghost ghost แบบเนี้ยครับก็คือ
จริงๆตัวเอง มาเลยค่ะลูกค้ามาหน้า ร้าน มาได้นะคะใช้เป็นเหมือนกับส่วนลดได้เลย
ต้องให้เขาอยู่ในแบบที่เย็นๆครับถ้าอากาศ
อ๋อ
นะคะใช้เป็นส่วนลดได้เลย
เย็นเขาจะเป็นสีแบบนี้
เหรอครับ
ลูกค้าจ๋ามาได้เลยค่ะ
ใช่ครับ
อ๋อ
ถ่ายรูปอะไรก็ได้ถ่ายรูปต้นไม้ก็ได้
ร่มลำไรเขาอยู่ได้ครับแต่ว่า
โอเค
ถ่ายรูปตัวเราเองถ่ายเซล
ต้องแบบเลี่ยงแบบแสงแดดร้อนๆ
นะคะ
ฟี่ถ่าย
จากกุ้ง
ครับผม
บรรยากาศ
โกดเนาะข้างล่างนะคะก็เป็น
ก็จะ Milk Confetti เหมือนกันครับ
มิวคอนเท่าไหร่คะเนี่ย
170 บาทเหมือนกันครับ
170เหมือนกัน
เป็นไม้ยอดหมดเลยนะครับ
เป็นไม้ยอดหมดเลย
ลายดีด้วยครับ สีออกมิวมิวครีมครีม
สมัยก่อนเนาะตอนเราเล่นไหม
โอ้ ผมจำได้เลยว่า
ขอบคุณค่ะ
ไซส์นี้นี่ 3,500 ยังถือว่า
จริงๆแล้ว
ใช่
ถูกเลยครับ
เทคนิคนะคะจะปล่อยวันพรุ่งนี้ค่ะนะคะใคร
ใช่ไง นะแต่ตอนนี้คือจำนวนมันเยอะอะเนาะจำนวน
ใช่ครับ
ที่สนใจนะคะก็สามารถนะคะมาติดตาม
เยอะแล้วก็ราคาเบาลง จับจองซื้อได้เนาะ
ใช่ครับ
ได้เลยวันพรุ่งนี้นะคะจะมีกิจกรรมเมนูกาแฟนะคะ
น้อง ทีคิง
ทีคิง
ก็
นะคะ
ครับตัวนี้
สามารถมาร่วมกิจกรรมได้
ทีคิงที
ทีคิง
พรุ่ง
คิง
กระถางละ 150 บาทครับ
นี้ช่วงเวลา 11:30 น.
150 บาทนะ
ใช่ครับลาย
ค่ะนะคะ
คะ
ดีๆเลยครับ
ลายดีๆเนาะ
5:30 เป็นต้นไปนะคะ
ครับผมมีทั้งหมด
มีสอง
ติดตามได้เลยส่วน
3 กระถางครับ
กระถางนี่นะคะ
วันนี้ Sunday Event ค่ะเรามี
สามกระถาง
ครับผม
เมนูอะไรน่าสนใจบ้าง
นะคะทีคิงซิงโกเนียม
ครับ
อย่างเช่น
บอนดำสตูลฟอร์มสวยมาก
วันนี้มีมัทฉะ
ใช่ครับ
โอ้เลี้ยงไม้เก่งนะเรานี่ดู
เกรดพรีเมียม เอาจริงอันนี้
ครับ
สวยอะ
พรีเมียมจริงๆ
จริงๆ
น้องเจ
นะคะ
บอนค่อนข้างเลี้ยง
สวยนะ
แล้ว
ยากนะครับจริง
มีหลายๆ
ใช่
ๆดูเหมือนง่ายแต่ไม่ง่ายครับ
เมนูเนาะ อย่างมัทฉะ
ไม่ง่ายนะโตช้าด้วย
เขาจะชอบชื้นๆครับพวกนี้
อันนี้มัทฉะผสมกับอะไร
เออ อัน
นะครับ
นะลูกกาแฟ
นี้น้องเจจะเอาดอกออกไหมคะเนี่ย
มัทฉะล้วน
ไม่ครับไว้งี้เลย
ปล่อยเขาเนาะปล่อยใช่ไหม
เลย
ใช่ครับ
อ๋อทานเป็นนมก็ได้
ทำไมเจเลี้ยงฟอร์ม
นะคะ
compact มากเลยแต่ว่าของพี่ป้อมเนี่ยเป็น
อ๋อเป็นเคลียร์มัทฉะก็ได้ มัทฉะที่นี่มีความพิเศษยังไงบ้างคะ
แมส อาจจะเป็นที่หัวป่ะหรือว่ากระถางบังคับไซส์ไหม
เหมือน ผมบีบ กระถางครับ
เข้มข้น
บังคับไซส์อ่ะ
ใช่ครับเพราะเผื่อเวลา
นะคะ
เออ
ลูกค้าสั่งเงี้ยมันส่งง่ายครับ
หอมละมุนละมุนนะ
อ๋อโอเคบังคับไซส์นิดนึงใช่ไหมก็เลยฟอร์มประมาณนี้สวยนะ
ใช่ครับ แล้วปัญหาไม่ค่อยเกิดเลยครับกระถางเล็ก
เอออันนี้เทคนิคส่วนตัวไหม
เขาจะมีแบบเหมือนสองเม็ดด้วยกันก็คือเป็นแบบ
ๆใช่ครับ
อยากให้มัน compact ก็บังคับกระถางเอาพี่
เม็ดแบบออกแนวแบบถั่วๆหน่อยก็คือแบบ
ใช่ครับ
มันๆหน่อยอะไรเงี้ย
อันนี้ก้ามกุ้งใช่ไหม
ครับเป็นกุ้งเขียวครับ
เนาะนะคะหรือว่า
กุ้ง
ตัวนี้
จะเป็น
เขียวเนาะ
แต่ก็เชื้อด่างนะครับแต่ว่าเขา
ครับ
อีกรสชาติหนึ่งก็
ยังไม่เปิดมา
ครับ
คือเป็น
มาจากเนื้อเยื่อตัวด่างครับ
อ๋
เข้มๆละมุน
ตัวนี้
อ
หรอ แถวบ้านเรียกนัวนะ
น้องเจเลี้ยงไม้เกินปีแล้วแหละ
นะคะอยากทานแบบ
ใช่ครับ
เกินปีแล้วแหละเออ
นัวๆเค็มๆ
ครับผม
นะก้านส้มก็
แบบอูมามิหน่อยอะไรเงี้ยนะก็
ตอนนี้ 490
ลอง
400
บาท
ดูกันได้ว่าแบบชอบ
490 นะ
ใช่ครับ
รสไหนจริงๆเอาจริงไม่รู้เลย
490นะคะ
ครับผม
นะว่า
นี่นะคะก้านส้ม
ชาเขียวมันจะมีแบบ
ฟอร์มสวยตัวนี้ก็จะ
เขียว
สอง
299ครับ
เออมัทฉะคนละอัน
299
ครับน่ารักน่ารัก
ใช่ปะ คนละอันใช่ปะ
อ๋อโอเค
อ๋อ
นะคะ
แล้วก็จะมีต้นใหญ่ครับ
มัทฉะก็คือมัทฉะนะคะเดี๋ยวต้องมาเรนู
ต้นใหญ่เนาะตอนนี้ 650
ใช่ครับฟอร์มเริ่มมาแล้วครับเริ่มสร้างฟอร์มสวยแล้วครับ
กันนะคะ
650นี่นะคะ
สวัสดีค่ะ
สวย ที่บ้านเลี้ยงไม้ประมาณไหนยังไงอะเจ
นะคะโอเคนะคะก็แวะกันมาได้
หลายๆอย่างเลยครับ
ก็คือเป็นโรงเรือนไหมคะหรือว่าเป็นแค่โรงข้างบ้านหรือว่า
เลยนะคะมีเบเกอรี่ด้วยนะคะเป็นรัมฟรุตเค้ก
เป็นหลังบ้าน
เป็น outdoor
ก็
เป็นหลังบ้านมี
เป็นหลังบ้าน
เบคอนชีส
ครับค่อน
ธรรมดา
ซี่นะคะก็คือ
ข้างเปิดครับ
เป็น
รสชาติเบคอนแบบ
open มากกว่าไม่ปิด
ใช่ครับ
หอมๆแล้วก็ชีสแบบแน่นๆนะ
ไม่ได้ปิดเลยครับ
อ๋อธรรมชาติเนาะ
คะอร่อยอร่อยแล้วเป็นแบบ
ใช่ครับ
อะคูมินาต้าเท่าไหร่เอ่ย
มาในรูปแบบเป็นสโคนเนาะนะคะก็คือ
อาคุ
390 นะจ๊ะ
390 ครับ
ใครชอบแบบสายหวานนะคะหรือ
อะคูมินาต้า
ต้องจับขึ้นเสาครับใบจะได้ใหญ่
ว่าสายออกแนวแบบว่าเค็มๆหน่อยอะไรเงี้ยก็สามารถมาเลือกได้แล้วอันนี้เป็น
อือฮะ ถ้าเกาะนี่ไปเลยนะบอกเลย
ใช่ครับ
อะไรบ้างคะ
ใหญ่ทันทีพร้อม
ใหญ่เลยครับ
อ๋อเป็น mango dip
เลื้อยนะคะฟอร์มเนี้ย
ใช่ครับ
ขายเป็นถุงด้วยอย่าง
390 นะคะ อะคู
ครับผม
ถ้าเป็นโต๊ะเชฟนี่คืออะไรคะอันนี้
มินาต้าเขา น้องออมราคาน่ารัก80 บาทค่ะท่านผู้
อือฮึ
อ๋อสายพันธุ์หา
ชม
ใช่ครับ
นี่นะคะน้องออมของเขา
ยาก
สีหวานๆเลยครับ
80 บาท สีหวานๆนะ
อ๋อก็เลยจะราคาสูงนะคะตัวนี้ก็คือเหมือนเอาง่ายๆ
กุมารดำ Black Cardinal ใช่ไหม
ครับแล้วก็มีตัว
ว่า
ใช่ปะ
นี้ครับใช่ครับ
อ๋ออันนี้
ใครที่ชอบแบบรสชาติที่เป็นแบบเกรดพรีเมียม
กุมารทองครับตัวนี้ติดด่าง
เอาทำไมโอ้
นะคะหรือว่าเป็นสายพันธุ์
เนี่ยครับ
สวยเนาะ
ที่แบบหาทานได้ยาก
ใช่ครับ
วันนี้เจ๊ขายเท่าไหร่คะเนี่ย
อะไรเงี้ยก็ควรจะมีติดบ้าน
290 บาทเท่านั้นครับ
290เหมือนกัน
ไว้นะคะดี
ใช่ครับ
อันนี้ 350
ไม่ดีบางวันราคาขึ้นนะจ๊ะเนาะใช่ไหม
ใช่ครับ
น้องไซข้างหลังขายเท่าไหร่นะ
ก็มาสอบถามได้นะคะอยากได้
ไซข้างหลัง
ไซใบสั่งหนูอะ
ประมาณไหน
ตัวนี้
ขายเท่าไหร่
นะคะก็แวะได้
180 บาทครับ
ฮะ
เลยนะคะสวัสดีมากค่ะ
180 บาทครับ
180 อ๋ออันนี้น้อง
สำหรับนี้นะคะ
ฟอร์มกำลังสวยเหมือนกันครับ
โอเคตอนนี้ท่านไหนนะคะ
กำลังน่ารัก
ใช่ครับ
ที่
ใหญ่ๆไปก่อนนี้
ถ่ายรูปแล้วก็เช็คอิน
<laughs>
<laughs> ใหญ่ๆ
ถ้าใหญ่
ในงาน
ไปก่อนนี้
ก็จะส่งลำบากครับ <laughs> อยาก
ค่ะนะคะจะได้
เออส่งลำบากพ่อค้าจะส่งลำบาก
เอามาอยู่แต่มันส่งลำบาก
ได้รับ
แหละเออ
ใช่ครับแล้วก็จะ
คูปองมูลค่า
นะคะ
มีรอยซับสีทองครับ
100 บาทไม่แน่ใจว่าสิทธิ์หมดหรือยัง
อันนี้คือ
กำลังสวยครับ
รวยทรัพย์สีทองมันคือฟิโล
ใช่ครับ
ยังเหลืออีก
ใช่ไหมคะ
ใช่ครับตระกูลฟิโลครับตัวนี้
ไม่กี่สิทธิ์เนาะ
อ๋อโอเค
แต่ผมจำชื่อภาษาอังกฤษเขาไม่ได้
ไหนนะคะที่ถ่าย
อ๋อโอเคครับ
ใช่ครับ
รูป
โอเคครับ
แล้วก็เช็คอินในงานนี้จะได้รับ
แล้วก็เป็นโชคเก้าชั้นใช่ไหมคะ
ใช่ครับตัวนี้เป็นเชื้อด่างครับเขาเปิดด่าง
มูลค่า 100 บาท
ครับ
ไปซื้อสินค้าในงานนี้
มาแล้วครับ นี่
โอ้เขาเพิ่งเปิดด่าง
ฟรีได้เลยไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ
ใช่ครับ
ถ้าเกิดว่าเขาแม่เขามีด่างเนาะน้องเจเนาะ
ถัดมา อีกหนึ่งร้านในการตอนนี้
ใช่ครับ
เวลาเขาเปิดเนี่ยหูเลี้ยงตั้งหลายใบกว่าจะเห็น
สีมินิมอลนะคะสามารถเลือก
ใช่ครับ
โอ้
ไม้ตามแบบที่เรา
เขาเพิ่งเปิดมาครับ
เขาเพิ่งเปิดมา
ต้องการได้เลยนะคะว่าอยากได้
ใช่ครับ
ใบอื่นๆก็น่าจะด่างด้วย
ประมาณไหนแบบไหนหรือว่า
ติดมาเล็กๆ
ใช่ไหมคะ
เป็นไม้
น้อยๆแล้วครับนี่
ครับเออนี่
สี
เนี่ยครับ
นะคะ
ไหนนะคะ
นี่นะคะ
แต่ว่าใบนี้ค่อนข้างชัดเจนแล้วครับ
บางทีเดี๋ยวนี้เขาก็จะ
อืม
เลือกทำเป็นแบบ
โอเค
ต้น
ก็พี่เห็น
ยิงอะไรเงี้ยเนาะแต่ว่าอันนี้คือ
อโกนิมาด้วยน้องเจ
ใช่ครับ
อโกนิมาน้องเจก็มี
สามารถเลือกไม้หรือ
ตัว
นะคะเป็น
ว่าแบบที่เรา
นี้เป็นหลักทรัพย์
ไม้
ต้องการ
หลัก
ครับ
ได้นะคะสามารถสั่งผลิตได้
ทรัพย์นะคะโอ้สวยจัง
ใบใหญ่ๆเลยครับ
นะคะ
กระถางนี้เท่าไหร่คะเนี่ย
ซึ่งที่นี่นะคะเดี๋ยวส่งถึงที่บ้านเลย
390 บาทครับ
390 นะคะหลักทรัพย์
ใช่ป่ะคะ
ใช่ครับ
เนาะ
ก็
นี่นะคะอโกนิมา
ไม่ ว่าจะเป็นแบบบ้านของ
ครับผม
แล้วก็จะเป็น
ตัวเองก็ได้หรือเป็นแบบคาเฟ่
อุดมทรัพย์
แบบขาวเขียวนะคะอุดมทรัพย์
เป็นธุรกิจอะไรเงี้ยก็ได้
ใช่ครับ
นะคะ
นะคะอยากได้
ผม
190 บาท
ในสไตล์ที่เป็นแบบมิ
ใช่ครับ
อุดมทรัพย์นะคะ
นิมอลน่ารักน่ารักอะไรเงี้ยสามารถสั่งผลิต
สวยเนาะ
ใช่ครับ
ได้ตามแบบที่เรา
เขา
ใบสวยอะ
ต้องการบางคนบอกว่าไปเจอโต๊ะแบบที่มัน
เป็นพืชเอ้ยเขาเป็นแบบสวยมากเลยครับตัวนี้
เป็นไม้สีอะ
ดีอะไรเงี้ยบางที
ใช่ครับเป็นไม้
สวยใส
เรามีกระจกก็อาจจะ
สีสวย
จริงนะคะโอ้โหเบอร์มาตัวนี้
เจอแบบเป็นโต๊ะที่ว่าแต่เรามีอะไรเงี้ยพอ
ฟอร์มของเขาก็ 350
ใช่คือแบบกอแน่นๆ
ให้
ตอนนั้นเนี่ย
เลยครับ
มันง่ายมาก
เป็นคอมแพคที่กอแน่นแล้วค่อนข้างเสถียรด้วยครับ
แน่น แน่น แน่นไปไหนอะ
เข้ามา
ด่างเสถียรด้วยครับ
แน่นด้วยอะ
ได้เลยนะคะ
เนี่ยครับ
เออ
สามารถแยกได้แบบ
โอ้โห
นะคะ
สี่ห้าต้นเลยครับ
ได้นั่นเองนะคะด้าน
อือฮะ เป็นแบบคอมแพคแน่นมากนะคะ
ใช่ครับทุกกระถางเลยนะครับที่กอแน่น
350 บาทนะคะ
เป็นแคคตัสนะคะเล็กน้อย
ส่งทุกรายการนะคะที่
ๆครับผม
ปังนะคะหรือจะเป็นไม้มงคลออมเงินอย่างเงี้
ถ่ายคลิปให้น้องนะคะ 350 นะ
ครับ
ยนะคะแล้วก็จะมีพวกบราซิลค่ะนะคะหรือว่ารวย
โอเคเรามาดูฝั่งนี้กันนิดนึงนี่คืออะไรครับ
ตัวนี้เป็นกุ้งเหมือนกันครับอ๋อตัวนี้เหรอครับ
อันนี้คืออะไรครับ นี่ครับ
นะคะ
ตัวนี้เขาชื่อเกล็ดแก้วครับ
นะคะร้านเจ้านายนั่นเองนะคะ
เกล็ดแก้ว
ใช่ครับ
อ๋อนี่คือเกล็ดแก้วนะคะ
ใช่ครับ
โอเค
ก็ปาไปเป็นร้อยแล้วอะ
อันนี้ก็กุ้งเหมือนกันนะคะข้างๆเกล็ดแก้วก็เป็น
ใช่ครับ
นับ
กุ้ง
เชื้อด่างเหมือนกันครับตัวนี้
ไม่ถ้วนเพราะว่าออเดอร์
ครับอันนี้กระถางละเท่าไหร่ครับ
ในไลน์ก็เยอะ
ครับ
ตัวนี้เหรอครับตัว
ด้วย
ครับ
นี้จะ300ครับตัวนี้ก็250ตัวเล็กครับ
ครับ
ควรจะมี
จับขึ้นเสาให้เรียบร้อยแล้วครับ
นะ
รอเขาใบใหญ่อย่างเดียวครับ
ใช่ไหม
หนึ่ง
ใช่ครับ
นี่ Snow Deep Snow Deep
ฟิโลสโนดีฟครับ
Snow Deep นะคะ
อันนี้บางคนเขาชอบถามว่าทำไมเขาไม่เปิดด่างมา ต้องรอเขาใบใหญ่ๆครับ
ต้น
ครับ
เขาถึงจะเปิด <laughs>
ลูกค้า
น้องแค่
เขาถึงจะเปิดเป็นแทน
อ๋อโอเค
ตัวนี้จะเป็นลาสนิมครับ
สามารถมาลองชมได้
ราสนิม
ใช่ครับ
มันจะหายไป
เลยนะคะหรือว่าอยากจะได้แบบ
เองหรือว่าจะต้องใช้ยาฆ่าหรือจะต้อง
ทางในการแบบจัดสวนเขาจะมี
ต้องใช้พวกยาครับ
พวกยาแล้วที่
กันนะคะว่า
ใช่ครับ
บ้านเราเป็นเคมีหรือว่าอินทรีย์คะ
แนวแบบ อะไรอะลุงลังหน่อยบางคนชอบแบบจัด
จริงๆจะเน้นเป็น NC ครับไม่
เน้นอินทรีย์
สวนแบบลุงลัง
ค่อย
เนาะ
แบบเยอะ
ชอบเคมีเท่าไหร่ครับ
ใส่เดียวกัน
ใช่ครับ เพราะอยาก
ใช้เคมีไม่ได้คนน็อกก่อน
ใช่ครับ มันอันตรายด้วยครับ
<laughs> คนน็อกก่อน
ๆเขามีเยอะๆ
นะคะอันนี้ก็จะเป็นกุม
ด้านนี้อะไรคะ
กุมารดำเรียกทรัพย์ครับ
าร
ตัวนี้
ตัวนี้สวยกว่ากุมารเนี่ย
ใช่ครับ
เหลือเท่าไหร่คะ
ต้นนี้สวยกว่า
ฟอร์มสวยเลยครับ
ความสวยสวย
เหลือ300 บาทเฉพาะ
ตัวนี้สวยจริงนะคะ
ใช่ครับ
นาทีนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้มีนาทีทองวันเสาร์วันอาทิตย์เขามีนาทีทองด้วย
โอเค อันนี้ก็แบล็คคาร์ดินัลนะคะ
ครับ
แล้วก็อันนี้อะไรเอ่ย
ตัวนี้เขาชื่อว่านมหาเสน่ห์ครับ
ต้นไม้ โอว่านมหาเสน่ห์โอเค
ใช่ครับ
ด้านนี้แพนดินไม้ด่างโคราชทุกวันเสาร์อาทิตย์เข้าร่วมไหมคะ
ต้นนี้นะคะ ว่านมหาเสน่ห์ราคาเท่าไหร่คะเนี่ย
850 บาทครับ
เขาหลอกนะคะ
850 นะคะ
ใช่ครับ
เขาลอกไปเลยนะคะเดี๋ยวเราจะไล่มาดูว่า
มีโมฮิโต้กายด้วยแอบเห็นแวบ
ใช่ครับ
สินค้ามีอะไรบ้าง
ๆโมฮิโต้กลายนะคะ
อย่างด้านนี้นะคะจะเป็น
ใช่ครับ
ครับ
เวทีกล้วย
ครับ
ด่างแดงอินโด
โมจิโต้กลาย ตอนนี้เขา
นะคะลูกค้า
โมฮิโต้
จะเปิด
สนใจ
กลาย
มาเป็นอย่างเงี้ยครับ
เยอะไหมคะที่นี่
แปลก
เยอะพอ
มันเป็น
สวยสวยแปลก
สมควร
แปลกๆ ใช่ครับสวยแปลก
สวยแปลก
บอกว่า
สวยแปลกๆแล้วดูข้างหลังค่ะ
ราคาไม่ได้แรงอ่ะมีตั้งแต่หลักร้อยยัน
ๆด่างหลังครับไม่ด่างหน้า
ด่างด้านหลั
20,000
<laughs> ด่างหลังไม่ด่างหน้าแทนครับ
ง แปลกดีสวยงาม
ก็จะมีกุ้งตัวเนี้ยครับ ที่ว่าผมวางจาก
น่ารักจัง
ตัวด่างครับ
นี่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 ด่างแล้วนี่นี่
วางจากด่างตัวเนี้ยครับแต่ว่าตอนนี้เขายังไม่เปิด
นี่นี่นี่ ยังไม่เปิด
ต้องไปตัดไล่คอใหม่ครับ
ตัดไล่ข้อทรงอารมณ์ประมาณไหนถ้าสมมุติว่าใบนี้ด่างแล้วเราตัดไล่ข้อยังไงคะสมมุติว่าเปิด
ใช่ครับ ตัดเหนือเนี่ย ตัดเหนือข้อตัวเนี้ยครับ
ครับ
ตัดตรงนี้ครับ
ตัดเหนือข้อตรงนี้โอเคก็คือให้
ตัดเหนือไว้ใช่ครับ
แวะมาได้นะคะอย่างด้านหน้าคือ
ข้อใบเนี้ยมันแตกใช่ไหม
ใช่ครับ
เหมือนเป็นไม้
แล้วรอ
อ๋อ
มงคลไปในตัวอยู่
ลุ้นครับ
โอเคครับ
แล้วนะคะ
ตอนตัวนี้เอาราคาไปลุ้นสัก
อลังการมาก
600 บาทพอครับ
600 บาทพอ
600 บาทพอครับ
ยา
โอเคนะคะอู้
นะคะสอยา
ครับผม
ไม้หลากหลายมากนะคะ
ใช่ครับ
นี่นะคะ
ก็จะมีโปรโมชั่น 7.7 วันนี้ที่7 เดือน 7
ก็ฝากเพจนะคะน้องเจของเรานะคะก็คือไม้จิ๋วบ้านๆนะคะ
ครับผม ครับ
รอ 7เดือน 7 เขาก็เลยทำมา
ฝากไว้ด้วยนะคะแล้วเดี๋ยวเบอร์โทรพี่ป้อมขึ้นให้ตลอดคลิปเลย
80
ครับ
นะคะเพื่อที่จะให้ลูกค้าทุกคนได้ติดต่อหาเรานะคะ
บาทนะคะ อย่างตัวนี้ราคาจาก 350 เหลือ 270
น้องส่งออนไลน์ด้วย
ครับ
นะคะยังไงทุกคนก็ไปกดเพจนะคะ
บาทนะคะตัวนี้เป็นอะไรคะ
ถูกใจเพจแล้วก็ติดต่อน้องเจได้เลยนะ
โอ้โห
ครับผม
คะ
ไลมาก
มีไม้โพสต์ตลอดใช่ไหม
ด่าง นั่นเอง
อันไม่ค่อยได้อัปเดตเพจเท่าไหร่ครับตอนนี้
ไม่ค่อยได้อัปเดตเท่าไหร่นะคะแล้ว
ใช่ครับ
Facebook ส่วนตัวล่ะคะได้ไหม
Facebook ส่วนตัวได้ครับ
ได้นะคะ เป็นชื่ออะไรเอ่ย Facebook ส่วนตัว
ชื่อเจธนพลภาษาไทยเลยครับ
โอเค เดี๋ยว capture แล้วก็ขึ้นหน้าจอปึ้งให้ละกันนะ โอเค
ได้ครับ
วันนี้พี่ป้อมขอบคุณน้องเจมากเลยนะคะ
ครับผมขอบคุณครับ
สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ